หากจะพูดถึงร้านอาหารไทย รสชาติดีๆ วิวสวยๆ นั่งรับลมเย็นๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสักร้านแล้วล่ะก็ ร้านบ้านเหนือน้ำ เป็นลิสต์หนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Sugar Walker นะครับ วันนี้ผมเอกกิกวิน รับหน้าที่แทนคุณตาล พาแฟนๆทุกท่านชิมอาหารอร่อยๆ ย่านปทุมธานีครับ ดูสิครับ โอ้โห น้ำกำลังขึ้นเลยครับผม เต็มเปี่ยมเลย ผมมายืนอยู่ที่ร้านอาหารบ้านเหนือน้ำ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 ดูสิครับ เมนูที่ผมจะทานมีอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห เห็นแล้วหิวไหมครับ จะดีแค่ไหน อร่อยแค่ไหน ตามผมมาเลยครับ โอ้โห ฟูเต็มโต๊ะเลยครับ เป็นยังไงครับ อาหารน่าทานไหมครับ เหมือนที่ผมบอกไว้หรือเปล่า โอ้โห ดูกุ้งนี่ครับเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้ เอาเป็นว่าผม ผมเริ่มจากกุ้งก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวนะคะคุณเอก สวัสดีค่ะกิฟค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ
โอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ
ต้องบอกแฟนๆรายการ Sugar Walker นะครับ คุณกิฟต์คือเจ้าของร้านอาหารบ้านเหนือน้ำของเรานี่เองครับ ทั้งสวยแล้วก็โอ้โหดูครับ ดูแลร้านอาหารต้อนรับลูกค้ามากมายนะครับ อาหารทั้งหมดเนี้ยอยากให้คุณกิฟต์ได้แนะนำนะครับ ว่าอะไรเด็ดอะไรโดนนะครับ
ค่ะ คือเมนูตัวชูโรงของเราที่มาเราต้องสั่งจริงๆก็คือกุ้งแม่น้ำเผาอะค่ะ
อือหื
ก็คือจะสังเกตว่าเราก็ไม่ต้องไปทานไกลถึงอยุธยา
อ
แค่ปทุมธานีจากกรุงเทพมานิดเดียวเองก็สามารถเจอกุ้งเผาตัวโตๆมันเยอะๆแบบนี้ได้แล้วค่ะ
ตัวใหญ่มากครับ
ใช่
วันนี้ใหญ่กว่ามือผมอีก <laughs> ตัวใหญ่มากๆเลยครับ
คือกุ้งเผาเนี่ยเราจะสามารถทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าทาน้คู่กับสะเดาน้ำปลาหวานก็ได้
โอ ได้ทั้งคู่เลย
สะใช่ปกติสะเดาเนี่ยจะมีอยู่ช่วงพฤศจิกายนถึงประมาณกุมภาแต่ว่าความพิเศษของร้านเราเนี่ยคือเราสามารถมีสะเดาขายได้ตลอดทั้งปีสำหรับแฟนที่ช้อบทานสะเดาโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ
โอ้โห โอ ครับ โอเค
ลองดูอยากลองอยากให้ลองชิมทั้งสองอย่าง
โอ้โห ได้ครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
หยิบมือเลยนะครับผม โอ้โหนี่ครับใหญ่กว่ามืออีกครับ <laughs> ผมมือสั่นเลย <laughs> คือกุ้งตัวใหญ่จริงๆครับแล้วโอ้โหเนื้อแน่นมากครับ
ปกติทานสะเดาไหมคะ
ทานครับแต่ว่าเป็นคนชอบทานผักแล้วก็สมุนไพรอะครับ
อ๋อ
อันนี้คุณกิ๊ฟบอกว่าอยากให้ลองทานกับสะเดาเหรอครับ
ใช่ค่ะสะเดาน้ำปลาหวานค่ะ ทานคู่กันแล้วก็อยากให้ลองทานทั้งสองอย่างเลย
ผมอนุญาตนะครับ โอ้นั้นลองสะเดาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับสะเดาสดๆเลยนะครับ โรยเลยครับ แล้วก็คู่นี่ น่าทานมากครับ กลิ่นหอมด้วยครับ อันนี้คือกลิ่นแบบน้ำมะขามใช่ไหมครับ
น้ำมะขามเปียก
ผมทีเดียวเลยนะครับ
ทีเดียวเลยเหรอคะ <laughs> สองทีพอ
<laughs> หรือว่าสองทีดีครับ เอาสองทีดีกว่านะครับเดี๋ยวติดคอ <laughs> โอเคครับผม เอานะครับ
อืม
อือหือ คุณผู้ชมครับ เนื้อเนื้อสดมากครับแล้วก็มีความเด้งแล้วโอ้โหยิ่งได้กินคู่กับ สะเดาแล้วเนี่ยยิ่งชูรสครับโดยเฉพาะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะครับคุณกิฟต์
น้ำปลาหวานค่ะ
น้ำปลาหวานโอ้โหเครื่องเทศ
คนโบราณก็จะทานกุ้งเผากับพอดีบ้านอยู่แถวนี้มานานแล้วแล้วก็คืออ่ะกุ้งเผาเป็นอาหารหลักของคนที่อยู่ริมแม่น้ำเนาะ
โอ้นี่ครับ
ส่วนถ้าทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแนะนำทาน มันกุ้งด้วย <chuckles>
ผม เอาตรงๆนะครับผมผมอาจจะออกสั่นๆนิดๆนะครับแต่ว่ามันอร่อยครับเลยสั่น <laughs> สั่นเพราะความอร่อยนะครับไม่ใช่สั่นกลัว โอ้แค่นี้พอครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ พริกสีสวยเลย อ่าแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเผ็ดนะฮะดูครับเต็มๆครับคำนี้ นี่ ตรงเลยครับ อือหือ เข้าใจแล้วครับ ทำไมถึงเป็นเมนูที่แบบ เขาเรียกว่าชูโรงของร้านนี้
ค่ะ
ทั้งสดทั้งหอมและมันนี่
ใช่กลิ่นคือ
หอมมาก
จะบอกว่าเราซัพพลายเออร์กุ้งเราก็เลือกคือเราเลือกเลือกเจ้าเราพิถีพิถันกับการเลือกละกันบางเจ้าเวลาเผาแล้วกลิ่นไม่หอมอะ
โอ้โห แล้วบางร้านที่ผมที่ผมเคยได้ทานนี่กุ้งนี่ตัวไม่ใหญ่เท่านี้
ค่ะ
บอกเลยว่าบ้านเหนือน้ำนี่ตัวใหญ่มากนะครับใหญ่กว่ามือครับแต่อย่างนี้เราไปที่เมนูถัดไปนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ เมนูถัดไปเริ่มจากใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงเนี่ยต้องต้องเรียนคุณกิฟต์เลยว่าผมเนี่ย ที่บ้านและครอบครัวเนี่ยชอบไปใต้
อ๋อ
พอไปไหนก็สั่งใบเหลียงผัดไข่เนี่ย
ค่ะ อา
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าใบเหลียงเนี่ย เขาเป็นราชินีผักพื้นบ้านนะครับโอ้โหแล้วก็คุณประโยชน์ของใบเหลียงเนี่ย
อืม
บำรุงสายตามากกว่าผักบุ้งถึงสามเท่านะครับ
อืม อืมอันนี้เพิ่งรู้นะคะเนี่ยประโยชน์
เนี่ยครับ <laughs> ใครไม่ทราบนะครับ และยังบำรุงพวกกระดูกด้วย
ค่ะ
มีแคลเซียมแต่นี้จะดูผัดแห้งๆดีนะครับ
ค่ะ
บางร้านก็จะมีน้ำมันนิดนึงแต่นี่แห้งเลยทีเดียว อาจจะคำใหญ่นิดนึงนะครับ
อืม
นะครับตรงๆนะครับ หอมไข่ด้วย
ค่ะ
แห้งแล้วก็ตัวไข่เนี่ยเข้ามากเลย
ค่ะ
ไม่มัน
ค่ะ
บางที่จะเป็นแบบอาจจะมีน้ำนองๆนิดนึงนะครับแต่ที่นี่แห้งแล้วอร่อยมากขออีกคำนะครับ
มันๆใช่ ได้เลยค่ะ ส่วนตัวชอบทานแบบนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าทานแล้วไม่เลี่ยนน่ะค่ะทานได้เปล่าๆก็ได้
กินไปชมแม่น้ำไปนี่ สุดยอดครับ
ใช่คืออาหารเราจะเน้นเป็นอาหารแบบว่าริมแม่น้ำอะค่ะของคนริมแม่น้ำก็จะมีแบบกุ้งมีปลาปลาก็เป็นปลาแบบสไตล์แม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะเช่นปลาคังปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม โอ้พูดถึงปลาตะเพียนพูดถึงปลาตะเพียนก็มีเมนูเด็ดของที่ร้านด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นลาบปลาตะเพียนค่ะจานนั้นเลยค่ะ
โอ้ลาบปลาตะเพียนโอ้ร้านนี้นะครับ
ให้แนะนำให้ทานคู่กับถ้าทานชอบขมิ้นขาวอะค่ะ
อันนี้เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ
จะอร่อยมากทานคู่ขมิ้นขาว
นะครับดูนะครับนี่ครับ ลาบปลาตะเพียนนะครับทอดกรอบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วใส่จานรูปปลาด้วย
ที่เห็นตรงนี้จะเป็นเกล็ดเกล็ดที่ทอดกรอบเพิ่มความกรุบกรอบเวลาทานค่ะ
<laughs> เกล็ด โอ้ ผมไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยปกติก็จะเห็นเป็นลาบปลาทอดลาบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มีมีเกล็ดให้ด้วยตักดูนึกว่าแบบเหมือนอารมณ์เหมือนกระเทียมเจียวหอมเจียวนะ
อ๋อ
<laughs> แต่จริงๆเป็นเกล็ดนะครับ แล้วก็ทานคู่กับ ขิงนี่นะครับ
ขมิ้นขาวหรือมะระก็ได้ค่ะ
ขมิ้นขาว อ๋อมะระนะครับ มะระนี่ชอบเลยครับ ขมเป็นยาหวานเป็นลม โอเค ผมว่าขมิ้นขาวใช่ไหมครับมันยิ่งชู
ใช่ค่ะมันเข้ากันมาก
ยิ่งชูยิ่งชูแบบรสชาติของลาบปลาขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองทานคู่กับมะระดูนะครับ
ค่ะ
ผมเมื่อกี้คู่กับขมิ้นนี่ถือว่าชูรสสุดๆเลยครับ แล้วที่ร้านบ้านเหนือน้ำนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสิบสองปีแล้วค่ะ
โอ้โหสิบสองปี
ค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยอันอันในอดีตตรงนี้บ้านหลังมันบ้านหลังเนี้ยค่ะสีขาวๆเนี่ยค่ะเป็นบ้านที่แบบเหมือนของครอบครัวแล้วก็เมื่อก่อนเป็นโรงเลื่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลิกยกไม่ได้ทำกิจการนั้นแล้วแล้วก็มีบ้านอยู่แล้วก็เลยคิดว่า
ห้าสิบ อืมครับ ครับ
บ้านบ้านคนโบราณเขาจะเหมือนกับอยู่อยู่ในน้ำแล้วเขาสร้างมาแบบตั้งแต่สมัยแบบเจ็ดสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คิดในใจว่าเออบ้านหลังเนี้ยมันสวยดีมันบรรยากาศดีก็เลยอยากลองเปิดเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเปิดไปเปิดมาปรากฏว่าก็
อืม อืม ไม่เล็กแล้วนะครับ
ขยายมาเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่าคนมาเยอะก็เลยต่อต่อต่อมาเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยค่ะ
โห โหแล้วก็อร่อยมากๆนะครับนี่เมื่อกี้นี่ได้ทานไปคู่กับมะระ ก็ตัดความเปรี้ยวกับความขม
ตัดรส
ลงตัวอีก
ค่ะ
แต่จริงๆก็คือทานกับขมิ้นก็ยิ่งชูรสอันนี้ก็ตัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัดรสนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับนี่ก็เป็นลาบปลาตะเพียนทอดนะครับที่เรียกว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่ออีกอีกเมนูหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอดีปกติอะจริงๆเราทานคุณแม่ทานต้องบอกว่าแม่ทานน้ำกระชายอยู่แล้วเพราะคุณแม่
โอ้
ก่อนหน้าโควิดอย่างเงี้ยนะคะคือมีคนมาบอกว่าแบบเหมือนผู้หญิงเนี่ยจะช่วยทานกระชายดีช่วยเรื่องกระดูก
อ่าแล้วพอพอเจอโควิดเข้าไปกระชายยิ่งยิ่งยิ่งดีเลยนะครับเมื่อกี้ผมแค่แตะๆนะครับอันนี้ขอจริงๆนะครับ <laughs> โอเคครับ
แล้วก็เลย เรา ใช่ยิ่งดีใช่ ค่ะ คนๆหน่อยก็ได้นะคะ
อือหือ อืม คือมัน สดชื่นเลยครับ
ค่ะ
มันเปรี้ยวด้วยด้วยเสาวรสนี่คือเข้มข้นเลย
ค่ะ
แล้วยังมีกระชายที่จะทำให้เราแบบ บำรุงเลือดอะไรด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับอย่างนี้เราไปลุยต่อกับอาหารเลยดีกว่าครับ
ค่ะใช่ ค่ะ ต่อไปเป็นเอ่อปลาคังผัดฉ่าค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราเน้นไปที่ปลาแม่น้ำอะค่ะ
โอ้
ก็จะแบบมีปลาแม่น้ำทำเมนูต่างๆเยอะแยะ
นี่นะครับเดี๋ยวยกยกโชว์แฟนๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ปลาคังนะครับปลาคังผัดฉ่า ปลาคังนี่เขาบอกว่าเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเนาะใช่ไหมครับ
อืม ก้างเขาน้อยใช่ไหมคะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าสรรพคุณของเขาคือกินแล้วเนี่ยจะไปบำรุงสมอง จะทำให้ลดการเป็นโรคสมองเขาเรียกว่าเส้นเลือดสมองตีบอ่าหรือว่าการเป็นโรคความจำเสื่อม
อืม อืมอันนี้เพิ่งทราบเหมือนกันอ๋อเหรอคะโอเค
นี่ครับโอ้โหเนี่ยคุณคุณประโยชน์ของปลาคังเลยครับผมขอชิ้นโตเลยแล้วกัน <laughs> สมุนไพรที่ใส่ลงไปใบมะกรูดขิงต่างๆเนี่ย
พริกไทย
โอ้โหมันมันยิ่งแบบบำรุงให้เราแบบบำรุงเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เราแบบโอ้สดมีพลังรู้สึกโอ้โหเยี่ยมเลยครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเอายอดมะพร้าวอ่อนนะครับมียอดมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับกินคู่กับปลาอันนี้นะครับเป็นอาหารที่อยากจะบอกแฟนๆเลยครับว่าเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับรับรองว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพแล้วที่ร้านนี่ไม่ทราบว่าเปิดและให้บริการและปิดเวลากี่โมงครับมีวันหยุดหรือเปล่าเอ่ย
มันเผ็ดร้อน ยอดมะพร้าวอ่อน เปิด ไม่หยุดค่ะเราเปิดทุกวันนะคะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะทุกวัน
อืมอือทุกวันแล้วตอนกลางคืนมีมีดนตรีมีอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะเกิดเอ่อวิกฤตโควิดอะค่ะเราก็จะมีดนตรีเล่นเกือบทุกวันเลย
อืมครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนวงกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพอเอ่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็จะกลับมา
โอ้
ค่ะ
ครับไว้มีโอกาสต้องมาขึ้นไปร้องเพลงสักเพลงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ตอนนี้นี่ก็คือเป็นช่วงของโควิดด้วยนะครับแล้วทางร้านเนี่ยคุณกิฟได้มีมาตรการหรือว่ามีสำหรับพนักงานทุกๆท่านที่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือเอ่อพนักงานเราทุกท่านนะคะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วทั้งหมดสองเข็มนะคะแล้วก็เอ่อเราจะมีการสุ่มตรวจทุกๆอาทิตย์แล้วก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนการเข้างานทุกครั้งค่ะแล้วก็มีการฆ่าเชื้อหลังจากลูกค้าลุกไปหนึ่งโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมาตรการตามที่ที่ภาครัฐ
อืม อื
แจ้งไว้แล้วก็อย่างช้อนอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ใส่ใส่แบบ
ม อืมครับผม
สเตอร์ไลน์อย่างงี้ค่ะ
โอ้ผมก็เรียบร้อยแล้วครับสองเข็มไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> โอเคต่อไปเรามาที่เมนูต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นเอ่อต้มส้มปลากระพงค่ะที่อยู่ในนี้ได้ตักไว้ให้แล้วค่ะ
โอ้ต้มส้มอ๋อนี่นะครับโอ้ขอบคุณมากครับนี่นะครับต้มส้มปลากระพงต้มส้มนี่เป็นผมผมไม่ได้ได้ไม่ได้ทานนานละมันเป็นอาหารโบราณ
อาหารแบบโบราณนิดนึงใช่
นะครับ อือหือกลิ่นมาครับกลิ่นมาขออนุญาตนะครับกินปลานี่ดีนะครับเพราะยังไงเนี่ยยังไงก็คือเรียกว่าเป็นอาหารที่ให้โปรตีนไขมันน้อย
ใช่ค่ะ
และแถมยังดีต่อสุขภาพด้วยแล้วร้านนี้เน้นปลาอีกต่างหากติดแม่น้ำกินปลาดูปลา
ใช่ค่ะก็ กินปลาแล้วก็ดูปลา <laughs> กระโดดข้างๆด้วย
ขออนุญาตชิมนะครับต้มส้มนะครับอือหือผมขอยกเลยครับโกหก โอ้โหอันนี้คือ หวานและเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
คือสดชื่นเลยครับเป็นอาหารที่เรียกว่ากินแล้วรู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋า สดชื่นขึ้นมาเลย สมดั่งชื่อเขาเลยต้มส้ม
ต้มส้ม
เปรี้ยวนำนะครับผมโอ้โหอร่อยมากๆเลยครับผม
ค่ะ ส่วนเมนูอีกอันนึงก็คือเป็นเมนูโปรดคุณแม่เป็นอาหารโบราณเหมือนกันคือแกงคั่วไข่แมงตาไข่แมงดา
โอ้โห คุณแม่คุณกิฟเลยเหรอ
ค่ะคุณแม่เมนูโปรดคุณแม่ค่ะเป็นแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาทานกับข้าวตังค่ะ
ครับ อ๋อไงขออนุญาตถ้ายิ่งยิ่งเป็นอาหารโปรดของคุณแม่คุณกิฟแล้วเนี่ยผมต้องลองละ
ค่ะ
นะครับผม
เพราะว่าไข่แมงดาปกติไม่ค่อยทานเหมือนกันแต่ว่าพอมาลองเออมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรมันเป็นแค่ความหนึบๆค่ะ
อ่า อ่า นี่สีนี่สวยเลยครับ สีนี่อารมณ์แบบเหมือนแบบ แกงคั่วสับปะรดอ่าแล้วก็เหมือนคล้ายๆสีออกไปทางแบบเครื่องแกงห่อหมกนิดๆนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ารสจะสดชื่นกว่า
อ่า
รสจะไม่หนักๆห่อหมกมันจะมีกะทิเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ครั้งแรกทานไข่แมงดาเป็นไงบ้างคะ
คือ คือผมไม่ไม่เคยทานไข่แมงดามาก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่พอมาทานที่เนี่ยมันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันว่าเหมือนไข่แมงดานะ
ใช่แบบว่ามันใช่ใช่ที่เนี้ยรับประกันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเราได้รสของแกงคั่วสับปะรดเต็มๆแล้วใส่ไข่แมงดาเพื่อให้ให้มันเหมือนชูรสนิดนึงอะค่ะ
หอม โหนี่ผมไม่ได้อวยนะครับคือครั้งแรกนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ย ยังแบบหวั่นๆว่าเอ๊ะเรากินแล้วเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็โอ้โหแล้วก็มันมันมีความมันใช้อย่างนี้ดีกว่ามันมีความมันแล้วมันมีกลิ่นของมันที่แบบ
เออมันมันใช่ไหม อ่อน
เอออ่อนๆแต่ว่าเราเราไม่ได้รู้สึกว่าไม่ชอบนะ
ๆอยากให้ชิมเมนูน้ำอีกอันหนึ่งนะคะเป็น
โอ้โห
น้ำอัญชันมะนาวค่ะคือเราเสิร์ฟมาแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าสนุกกับการได้เทเองมีน้ำเชื่อมแล้วปรับระดับความหวานได้เองความเปรี้ยวได้เองอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ อา โอ้ ครับ
แล้วก็หลอดอย่างเงี้ยเราก็เสิร์ฟแบบนี้มาตั้งนานแล้วคือเราไม่อยากให้ใครสัมผัสตรง
อืม ครับ
ตรงที่ที่เราดูดเงี้ยค่ะเพื่อความแบบไฮจีน
อา โอ้โฮงั้นลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าที่เนี่ย
ค่ะ
มีความสะอาดแล้วก็ป้องกันอย่างดีนะครับทุกๆท่านไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับเรื่องเรื่องเอ่อโควิด
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรื่องอะไรเพราะทางร้านมีมาตรการที่ดีมากๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ยินเสียงกลืนไหมครับ <laughs> สดชื่นมากครับผมน้ำอัญชันที่นี่โอ้โหอร่อยมากนะครับอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีได้ทานอาหารริมน้ำอย่างนี้นะครับคุณกิ๊ฟบอกว่ามีอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะคือเพิ่งเปิดคืออย่างเอ่อบ้านเหนือน้ำที่ปทุมธานีนะคะเราเปิดมาสิบสอง
อืม
ปีแต่ว่าปีเนี้ยเพิ่งเปิดอีกสาขาหนึ่งที่นนทบุรีชื่อว่า
นนทบุรี
เหนือน้ำนนท์ก็จะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันแล้วก็อาหารสไตล์เดียวกันเลยค่ะ
โอ้โห ท่านใดอยู่ที่แถวปทุมธานี
โซนใช่
ก็มาที่นี่นะครับสะดวก
ค่ะ
ส่วนถ้าท่านไหนที่อยู่นนทบุรีนะครับ ก็ไปที่ร้านเหนือน้ำนนท์นะครับนะครับ
เหนือน้ำนนท์ใช่ค่ะ
ยังไงฝากบ้านเหนือน้ำและเหนือน้ำนนท์ไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนคุณเอกจะกลับเราทานอาหารคาวแล้วเราอยากให้ไปชิมอาหารหวานของหวานต่อละกัน
โอ้ได้ครับ
คือเรามีโซนไปที่เป็นคาเฟ่ที่มีของหวานแล้วก็มีเป็นชากาแฟค่ะ
โอ้ครับ เราก็มาที่ร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่า On the River Cafe นะครับ ซึ่งที่นี่โอ้โหดูนะครับ บรรยากาศยิ่งเย็นยิ่งดี
ที่นี่จะเป็นร้านกาแฟนะคะแล้วก็จะมีขนมหวานด้วยอย่างกาแฟนี้ก็คือเป็นไอซ์ลาเต้แล้วก็เครื่องดื่มอันนั้นเป็น
อ่า โอ้
signature ของเราคือ On the River Ice Tea ซึ่งเป็นชาบัวเป็นชาใช่ค่ะ
ชาบัว โอ
คือ้บัวเนี่ยเป็นเป็นสัญลักษณ์ของปทุมธานีเราก็เลยเอาดอกบัวบัวหลวงเนี่ยซึ่งทานได้มีคุณประโยชน์ในการช่วยเรื่องแบบหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำเป็นเครื่องดื่ม
โอ้โห โอ้โห ครับโหมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
มาร้านนี้กลับไปสุขภาพดีเลย คือได้ทานทั้งปลา ได้ทานทั้งเครื่องดื่ม เนี่ยมีประโยชน์อีกต่างหากนะครับผมเพียงไงเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ
ค่ะ ได้
หวานแล้วก็หอม
ค่ะ
สดชื่นครับผม ชาบัว
ค่ะชาบัวหรือว่า On the River Ice Tea
On the River Ice Tea นะครับ
ชื่อร้านเลยค่ะ
ใครมาร้านบ้านเหนือน้ำนะครับ อย่าลืมสั่งเมนูนี้นะครับ ผมอร่อย ผมว่าคุณก็อร่อยครับผม
ขนมหวานอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตลาวานะคะตัดเข้าไปข้างในก็จะมีแบบช็อกโกแลตเยิ้มออกมาทานคู่กับไอศกรีมวานิลากับวิปปิ้งครีมค่ะ
อ่า ผมขออนุญาตชิมเลยนะ โอ้โห ตัดแล้วนะครับ
ทานคู่กับไอศครีมนะครับ อันนี้คือเราต้อง together เลยนะครับทีเดียว โอเคครับนี่เราต้องเชื่อเจ้าของร้านนะครับเพราะว่าเป็นคนคิดสูตรนะครับ
คือมันมีทุกรสเลยอ่ะ
ค่ะ
ขมก็ช็อกโกแลต
ค่ะ
หวานก็ไอศครีมแล้วยังตัดด้วยเปรี้ยวของกีวีอีกโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดครับเมนูนี้ อย่าลืมมาสั่งกันนะครับ
ส่วนอันนี้คือ burnt cheesecake ที่แบบวัยรุ่นฮิตกัน
โอ
คือเราก็เสิร์ฟมาแทนที่จะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กอะค่ะแต่จริงๆบลูเบอรี่ชีสเค้กชีสพายเนี่ยเราก็มีแต่ว่าเบอร์เอิญวันนี้ขายดีแล้วก็เลยหมดก็เลยแนะนำเป็นอันนี้แทนแล้วก็มากับ
้ เออ
crumble อะค่ะเป็นขนมปังกรอบๆ
โอ้ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า
ครัม crumble ค่ะ
crumble นะครับ คือปกติจะเห็นเป็นการแบบ mix อยู่ในชิ้นเดียว อันนี้เราเหมือนเราได้มาสนุกด้วย
ค่ะ แยก
ได้มาทำด้วยนะครับ โอ้โห อารมณ์แบบ เหมือนทานคัสคัสตาร์ดเลยครับ มันบลึบไปเลยครับมันมันบลึบเข้าไปแล้วก็ฟรึบไปเลยโหอร่อยมากๆ
จริงๆช็อกโกแลตลาวาเนี่ยเป็นเมนูแบบเหมือน signature ที่มานานมากแล้วแล้วลูกค้าก็ยังเป็นแบบชื่นชอบอยู่ค่ะ
โอ้ โอ้
อันนี้มาใหม่
โหแล้วเมื่อกี้เนี่ยครับก่อนผมจะมาทานของหวานที่อร่อยอย่างนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยผมไปให้อาหารปลามาด้วย
ใช่ปลาเยอะมากค่ะ
โอ้โหให้จนแบบว่าแล้วกระป๋องที่นี่ให้ไม่ใช่แบบว่านิดๆนะฮะใหญ่ตักเป็นสิบ สิบ ยี่สิบครั้งโอ้โหในที่นี่เนี่ยนอกจากอาหารอร่อยแล้วยังได้มาทำบุญทำทานด้วยดูสิครับแล้วปลานี่เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆใส่ลงไปนี่มาเป็นร้อยตัวครับก็ขอฝากแฟนๆ Sugar Walker นะครับที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆแถมยังเป็นอาหารไทยโบราณแล้วก็เป็นอาหารสุขภาพด้วยนะครับการเดินทางมาร้านอาหารบ้านเหนือน้ำนะครับโหง่ายแสนง่ายครับสำหรับคนยุคนี้เพียงแค่คุณมีมือถือเนี่ยครับเข้า Google Map นะครับกดพิมพ์ว่าบ้านเหนือน้ำรับรองขึ้นมาปุ๊บตรงมาถึงแน่นอนนะครับครับและวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณกิฟต์มากๆนะครับที่ให้โอกาสนะครับรายการ
บ้านเหนือน้ำ
Sugar Walker นะครับได้มาที่ร้านอาหารบ้านเหนือน้ำทานของอร่อยๆและยังได้แบบได้ทำบุญทำทานด้วยอาหารปลาด้วยนะครับยังไงฝากแฟนๆ Sugar Walker มาทานกันเยอะๆนะครับร้านอาหารบ้านเหนือน้ำครับ